สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
แล้วคราวนี้มึงยังจะมางี่เง่าอีกบอกว่ากูไม่เอาสองลุง มึงก็เป็นรัฐบาลได้แค่หกเดือนก็มีปฏิวัติ ถ้าไม่มีปฏิวัติเขาก็ยุบพรรคมึง เขาก็ ตัดสิทธิ์ ตัดสิทธิ์ไอ้เนี่ย พิธา เพราะว่าคราวนี้ธนาธรต้องมีบทเรียนแล้ว อย่าลืมว่าก้าวไกลก็คือธนาธรเป็นเจ้าของนั่นแหละมันลงทุนไปตั้งหลายร้อยล้านแล้ว คราวที่แล้วไงมันบอกว่ามันมีสัตยาบันกับเพื่อไทยขอเป็นฝ่ายค้านร่วมกันแล้วเป็นไงอ่ะตัวมันก็โดนคดีตัวมันก็โดนยุบพรรคตัวมันก็โดนเพิกถอนสิทธิ์เห็นหรือเปล่า แต่ถ้ามันร่วมรัฐบาลมันจะโดนไหมล่ะ มันโง่ไงกูเตือนมันตั้งแต่คราวที่แล้วปีหกสองอ่ะ เอามาดูเลย อ่าแม่ยกตัวอย่างอ่าสมมติทักษิณเขาไม่เอาก้าวไกลเขาจะผลักเป็นฝ่ายค้านเขาอันนี้ทักษิณตัดสินใจไม่ใช่อุ้งอิงอุ้งอิงแค่หุ่นเชิดร้อยสี่เอ็ดบวกเจ็ดสิบบวกพลังประชารัฐทักษิณเขาเอาหมดอ่ะเนี่ย อ่า รวมประชาธิปัตย์ด้วย รวมชาติไทยพัฒนาด้วยก็คือลูกบรรหารไงประชาชาติก็วันนอไง อ่าพัฒนาค่ากกรไงนี่อะไรอ่ะอะไรอ่ะรวมพลังได้สอง สุดารัตน์ได้ห้าเขาเอารวมหมดอ่ะ เขาเอาทุกพรรคมารวมหมด ทุกพรรคมารวมหมดเขาซื้อเลยเอามามารวมกับกูกูให้มึงเจ็ดสิบล้าน อ่ามึงมีสสสองคนใช่ไหมอ่ะเอาไปเลยร้อยล้าน มารวมตั้งรัฐบาลเขารวมแล้วเขาได้สามร้อยสี่สิบเก้าเพื่อก้าวไกลร้อยห้าสิบก็ไปเป็นฝ่ายค้าน มัน การเมืองไม่มีศัตรูถาวรและมิตร เข้าใจหรือเปล่าธนาธร ไอตอนนั้นที่เราหาเสียงอะพูดไปอะช่างหัวมันอะเพื่อให้มันชนะ แต่จัดตั้งรัฐบาลมึงต้องเปลี่ยนสันดาน มึงจะไปมีทิฏฐิมึงเห็นไหมล่ะ กูเตือนมึงตั้งแต่ปีหกสองบอกว่าให้ร่วมรัฐบาลกับประยุทธ์มึงก็ดัดจริตบอกไม่ได้ มีอ่า เอ่อสัญญาใจกับเพื่อไทยต้องเป็นฝ่ายค้านด้วยกันแล้วเป็นยังไง มึงก็โดนยุบพรรคมึงก็ถูกเพิกถอนสิทธิ์มึงทำให้เอ่อเอ่อกรรมการในพรรคเดือดร้อนไปหมดทั้งช่ออะไรเดือดร้อนไปหมดมึงโดนดำเนินคดีหนึ่งหนึ่งสอง แล้วคราวนี้มึงยังจะมางี่เง่าอีกบอกว่ากูไม่เอาสองลุง มึงก็เป็นรัฐบาลได้แค่หกเดือนก็มีปฏิวัติ ถ้าไม่มีปฏิวัติเขาก็ยุบพรรคมึง เขาก็ ตัดสิทธิ์ ตัดสิทธิ์ไอ้เนี่ย พิธา เขาก็ดำเนินคดี ว่าการ ที่พิธาไปเซ็นชื่อให้สสทั้งหมดอ่ะลงสมัครเป็นโมฆะต้องเลือกตั้งใหม่ เลือกตั้งใหม่มันก็ต้องเสียเงินอีกเยอะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่า ถ้าไม่อยากให้มีปฏิวัติก็คือร่วมกับพลังประชารัฐร่วมกับรวมไทยรักษาชาติร่วมกับประชาธิปัตย์ใครๆก็อยากเป็นรัฐบาล เออ